You'll always be my day one. Day zero when I was no one. I'm nothing by myself. You are no one else. Thankful you're my day one. Thankful you're mine. I got lucky finding you. I won't beg the day that I came across you. 'Cause when you're with me, I don't feel blue. Not a day goes by that I would not redo. And everybody wants to love.
Yeah, that's right.
อเมริกาวันที่2
สอง
ออกมาอะไรอะไรก็ดีอะไรอะไรก็ดี
ใช่ อากาศก็ดีแสงก็ด
ทุกีอย่างดีไปหมดเลย
บัสยังดีเลยอ่ะ
รอก่อนเถอะ
โอ้ย จริง
Day zero when I was no one. I'm nothing by myself. You and no one else. Thankful you're my day one. I'm thankful you're my day one.
อ่ะ อุ้ยไม่ได้ดิ
When I first met you, just
เอาใหม่ ควอเตอร์
myself that night. I don't believe in fate as such, but we were meant to be together, that's my hunch. Everybody wants true love. It's out there if you look hard enough, enough, enough. You'll always be my day one. Day zero when I was no one.
ไปซื้อซิมกันฮะ
Myself, you and no one else. Thankful you're my day one. Hour by hour, minute by minute, I got mad love for you, and you know it. I would never leave you on your own. I just want you to know you'll always be my day.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่
ที่ ไหนสักที่มาซื้อซิมค่ะ
ค่ะ
เออ
Middle of nowhere ค่ะ
ใช่ รอบัสและกำลังจะไป
Premium Outlet ค่ะ
ใช่
You'll always be my day one. Day zero when I was no one. I'm nothing by myself. You and no one else. Thankful you're my day one. I'm thankful you're my day one.
คือซื้อรองเท้าเสร็จแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะไป
ใช่
Dollar Tree กันนะ
ใช
ไปทำอะไร
่ ไปซื้อถุงเท้าเพิ่มแล้วก็ซื้อขวดน้ำซื้อของจุบจิบจุบจิบ
แล้วเราก็จะไปเจอกันที่ Dollar Tree ไปค่ะ
เย่
โดนบัสเทหนึ่ง เย
ใช่จ้าปกติต้องมารอเป็นชั่วโมงพอครั้งนี้มาทันเวลาโดนเทจ้ะ
้ ใช่จ้ะสุดยอดเลยจ้ะ ปังจ้ะ
ใช่
สายสองจ้ะ เจอกัน
อืม
แก เราถึงขั้นต้อง เดินไต่เข้าป่าแล้วว่า อ๋อเหรอ เดี๋ยว นี่นะคะ สิ่งที่เด็ก work เจอของจริง ก็เด็ก work อาจจะไม่ต้องเจอ
อะไรมา
แต่ดิฉันอะเจอแล้ว ไปค่ะ ค่ะความหิน <laughs> นุง
ตุย
ทำไมแสงมันเข้าหน้านุงแบบนั้นตลอดเลย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยล้มได้ ล้มได้ ต้องใจเดินก่อน ต้องใจเดินก่อนครับอ้า
ไม่เพิ่งมาสมัครเมื่อกี้
สุดท้ายโดน
เททั้งสอง
Uber ค่ะ Uber หนึ่ง
จ้ะใช้บริการซะหน่อย
ไปจ้ะ เปิดบัตรจ้ะ
ใช่ป่ะแต่ว่าทำไมพอปิดอ่ะมันเขียนว่า
เออว่ะ เหนื่อย
Uber Cash
อืม
เออว่ะแต่เดี๋ยวถ้าเราถึงที่หมายแล้วมันจ่ายได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวมันก็คง เรียกเก็บตามเราทีหลังมั้งเหมือนแก๊ปอ่ะ
อ๋อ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 
ปังมากจริง จ้า จะสั่งอะไรนะ
When I first met you, it just felt right. It's like I met a copy of myself that night. I don't believe in fate as such, but we were meant to be together, that's my hunch. Every
สา เปิดมันด้วยจบ
จบ
จบจบจบ ไปค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไป
แล้วที ไปซื้อของและไป
ใช่ แล้วก็ไปฟู้ดไลออนไปซื้อของสดกันค่ะ
อยากกิน หมูย่าง
อืมน้ำจิ้มแจ่ว
อยากกินหมูผัดพริกแกง
อืม รอดูเมนูกันค่ะ
ไป
Enough, enough, enough. You'll always be my day one. Day zero when I was no one. I'm nothing by myself. You and no one else. Thankful you're my day one. Hour by hour, minute by minute. I got mad love for you, and you know it. I would never leave you on your own. I just want you to know you'll always be my day one. Day zero when I was no one. I'm nothing by myself. You and no one else. Thankful you're my day one. You'll always be my day one. Day zero when I was no one.
ไปค่ะ
I'm nothing by myself. You and no one else. Thankful you're my day one. Day one.
แดน
การ
รอบัส
ใช่
บ่นได้ไหมเนี่ย
ได้ดิ
คือที่นี่มันแบบว่าบัสมาแบบเป็นเวลามากๆตรงเวลามากๆแล้วจะไปไหนก็แค่ต้อง manage เวลา
ใช
ก็คือเลือกเอาว่าจะแบบทำอะไรให้เสร็จให้ทันกลับมาบัสในอีก1
่ บัสจะมา
ชั่วโมงข้างหน้าหรือว่าอยู่ก็เบิ้ลไปเลยว่าชั่วโมงกว่าๆเพราะว่าบัสมาตรงเวลาแบบ
ใช่ ใช่คือ
รอบละ1 ชั่วโมง
เช็คได้เลยใน Google แล้วก็ตามนั้น manage เอง
ถ้า early ก็จะบอกว่า early ถ้า late ก็บอกว่า late ก็คือเป็นสิ่งที่
ดี
แล้วเป็นสิ่งที่ดืดให้ไม่ได้
จริงปตทอ่ะ
อบผ้าครั้งที่
ที่เท่าไหร่เราไม่รู้ก็คือเมื่อกี้ที่ว่าจะแห้งไม่แห้ง
แม่งอบแล้วก็อบได้อีก
อบต่อ จริง
แสงอะไรคะนี่แสงมานี่แง่แง่แง่
แสงดีมา
ดาดา
ก
แล้วก็สุดท้าย
ใช่
เราจะจบวันกันด้วยคิดว่าคือการกินข้าวกับเพื่อนๆแล้วเราก็จะอาบน้ำ
ใช่ นอน
นอน
เย้
เนื้อโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแขนเจ็บ
โอ้ คิฮะบาย
บาย
Day one, day one.